นี่คือโอกาสเดียว เราต้องคว้ามัน เราต้องการของ โลกต้องการมัน เพื่อหยุดสิ่งที่กำลังจะมา และเด็กคนนี้ คือคนเดียวที่มันสื่อสารด้วย
พวกเขามีความผูกพันกัน เธอไม่มีที่จะไป เพราะงั้น ฉันสัญญาจะปกป้องเธอ ฉันว่าในทำนองเดียวกัน คองก็ทำแบบนั้น นั่นคือกอดซิลล่า
ปีนี้
นี่เป็นช่วงเวลาอันตราย
ก็อดซิลล่าออกมาไล่ทำร้ายผู้คนเราไม่รู้เหตุผล
มันมีบางอย่างที่เรามองไม่เห็นไปกระตุ้นมัน
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ตำนานเป็นเรื่องจริง เคยเกิดสงคราม และพวกมันคือผู้อยู่รอด
หนึ่งเดียว ที่จะ
ใครจะก้มหัวให้ใครก่อน
ยืนหยัด
คองไม่เคยก้มหัวให้ใคร
ก็อดซิลล่าปะทะคอง ในโรงภาพยนตร์